ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมได้มาลงปิดกั้นนะครับ และใช้กุญแจห้องรับแขกหลักของโมเตลนะครับ และสิ่งที่ผมได้นะครับก็คือสร้อยคอทองคำนะครับ เป็นสร้อยคออัญมณีนะครับ ราคาสี่แสนเลยนะครับ เรียกว่าบุกสองครั้งคืนทุนเลยนะครับ ผมได้มาหนึ่งล้านกว่าเลยนะครับ เพราะผมได้คีย์การ์ดของคลังแสงมาด้วยนะครับ เป็นคีย์การ์ดห้องบัญชาการนะครับ ไม่รู้เข้าหรือออกนะ แคปรูปหน่อยเลยแล้วกัน นี่นะครับ สองครั้งคืนทุนเลย นี่แหละครับก็จะเป็นในตัวละครของผมนะครับ นี่คือเซตที่บุกได้มาทั้งหมดนะครับ นี่คือคีย์การ์ดนะฮะ ห้องเข้าห้องบัญชาการนะครับ แล้วก็จะมีถังแก๊สแล้วก็กล้องอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นของที่เก็บมาได้นะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ก็ผมลงแค่ค่าอุปกรณ์ลงแค่เจ็ดหมื่นเองนะครับ